หน่อย
แล้วก็ผมหนึ่งสยามสวัสดิพันธ์นะ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ประมาณสองเดือนนะ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สวัสดิพันธ์
ก็ที่เดิมเลยไฟต์นี้มีใครไปช่วยเป็นคู่ซ้อมเรามั่ง
ก็ ทุกคนเพื่อราพรพี่สาวิแล
ก็คือเพื่อพี่ๆเพื่อนในค่ายช่วยกันนะเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ปีนี้สิบเก้า
สูงเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ประมาณร้อยเจ็ดสิบสอง
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าสิบสามห้าสิบสี่
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็มาเข่าและฝีมือ
วันนี้มาเจออเล็กเนาะ
ครับ
ไม่เคยต่อยกันด้วย
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งกันต่อยอเล็กยัง
ก็บู๊ครบเครื่องครับ
วันนี้มาเจออเล็กแล้ววันนี้มันมีอะไรชิงแชมป์ว่างด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
คิดว่าวันนี้เจออเล็กเนี่ยวางเกมวางแผนยังไงดี
อะไรนะ
วางเกมวางแผนยังไงดีวันนี้
ก็จะโต้สู้
อ่าคือมาแบบไหนไปแบบนั้นเลยคือพร้อมมาบู๊มาสู้กันเลยและล่าสุดเราไปต่อยไว้ที่
ที่ที่นี่
ที่นี่เลยช่องเจ็ดวันนั้นต่อยกับ
แต่ สธนบุญแก้วนะครับ
จำได้ปะ ไปมั่ง
ชนะน้องยกสอง
ชนะออกไปด้วยเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ร้อยเก้า
ร้อยเก้านี่ต่อยร้อยแปดเนาะชิงแชมป์ว่างเมื่อเช้ามาสอบหนักยัง
ยัง
คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
เกินจุดสอง
อ๋อสบายสบายร่างกายไฟนี้
ก็เต็มที่เต็มร้อย
ส สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมเอาเข็มขัดกลับบ้านไหมเนี่ย
ของครับ
ตั้งใจเลยเคยมีแชมป์ที่ไหนบ้างยัง
แชมป์ สยามมวยภาคกลางร้อยครับ
อ๋อแต่ที่นี่ยังไม่เคย
ยัง
อันนี้เส้นแรกเลยตั้งใจมาเอาคืนเอากลับบ้านนะ ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
ก็ตามสี่กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราตอนนี้หลัก
ประมาณ หกเจ็ดสิบนะ
คนจังหวัด
ตามครับ
เด็กจังหวัดตรังเอ้าฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากแฟนมวยช่วยติดตามและเป็นกำลังใจผมด้วยผมจะเอาเข็มขัดมาได้
อ่าวันนี้คู่เอกช่องเจ็ดสีด้วยและชิงแชมป์ว่างด้วยวันนี้ขอให้น้องโชคดีสวัสดีครับ